ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ โซเชียลเดือด แฉกลุ่มลับ เปิดรับบริจาคทำบุญ หนึ่งร้อย วันน้องชมพู่ แต่ให้โอนเข้าบัญชีตัวเอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ครอบครัวของน้องชมพู่ได้จัดการพื้นที่หน้าบ้าน เพื่อเตรียมจัดงานทำบุญ หนึ่งร้อย วัน ให้น้องชมพู่ที่จะจัดในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ซึ่งพื้นที่หน้าบ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด ห้าคูณแปด เมตร จึงช่วยกันเทคอนกรีต ผสมเสร็จ ราคา หกพันแปดร้อย บาท โดยมีผู้ที่มาช่วยได้แก่ตาชาญ น้าเสริมพ่อของน้องชมพู่ และทีมข่าวอมรินทร์ ช่วยกันเกลี่ยคอนกรีตให้เรียบ เพื่อรองรับพระเก้ารูปที่จะนิมนต์มาสวดในวันครบรอบวันเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่า กำหนดการทำบุญ หนึ่งร้อย วันของน้องชมพู่นั้นเป็นช่วงเช้า เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ถวายสังฆทานพระเก้ารูป และถวายอาหารพระเช้า เพราะพระต้องฉันเช้า หลังจากนั้นก็จะทำกับข้าวเลี้ยงกินกันเองเล็กๆ ภายในครอบครัว ไม่ได้จัดงานใหญ่เรียกชาวบ้านใกล้ๆมากินข้าวกัน โดยจะไม่มีการไปจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิต นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า วันแม่ปีนี้ไม่มีน้องชมพู่ ตนก็เหงาและคิดถึงลูก เมื่อปีที่แล้ว คือการกราบครั้งแรกและครั้งเดียวของน้องชมพู่ วันนี้ไม่มีเขารู้สึกเศร้าใจและคิดถึง ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนคงไม่ไปร่วมทำบุญหนึ่งร้อยวัน ที่บ้านของน้องชมพู่เพราะถ้าตนไปแล้วครอบครัวเขาไม่สบายใจ ตนก็ไม่อยากที่จะไปในงาน แต่ตนจะไปทำบุญให้น้องชมพู่เองและตนกลัวว่าถ้าไปบ้านเขาก็จะไปกระทบจิตใจของครอบครัวของน้องชมพู่ ด้านนางสมพรลาโพป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่า สำหรับทำบุญร้อยวันตนคิดว่าตนสามารถไปได้ และคิดว่าจะไปร่วมด้วยแต่ลุงพลนั้นไม่แน่ใจว่าจะไปหรือไม่ แต่ตนนั้นจะไปอยู่แล้ว เพราะคนในงานก็พี่น้องกันทั้งนั้น คงจะไม่เป็นอะไรที่จะไปร่วมงานแม่ของน้องชมพู่ยังบอกอีกว่าในใจจริงๆแล้ว ตนไม่คิดว่าเป็นการเสียทั้งป้าแตนและลุงพลไป เพราะตนไม่ได้ตัดเขาทั้งสองคนทิ้ง ไม่เคยคิดว่าพวกเขาไม่ใช่พี่ เพราะเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ ความรักก็ยังรักกันอยู่ แต่ความห่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มีอะไรก็ยังช่วยเหลือกันได้ แต่อยากจะให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของเวลาที่จะเยียวยาใจ ต้องบอกเลยว่าคดีของน้องชมพู่มีบุคคลอ้างตัวว่าจะนำเงินไปทำบุญหนึ่งร้อยวัน น้องชมพู่แต่มีการเอาเลขบัญชีตัวเองมารับบริจาค โดยได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่าล่าสุด แอดมินเพจกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่เปิดรับบริจาคอ้างว่าจะเอาเงินไปทำบุญหนึ่งร้อยวันบ้านน้องชมพู่แต่เปิดรับบริจาคเข้าบัญชีตัวเองแบบนี้ก็ได้หรอ น่าสงสารน้องขนาดน้องตายไปแล้วยังเป็นเครื่องมือให้พวกนี้มาหากินกับการตายของน้องอีก แฮชแท็ก น้องชมพู่ ระวังผู้ไม่หวังดีเปิดรับบริจาค นอกจากนี้ยังได้มีการแคปแชทข้อความว่า คนที่เขาเห็นใจแม่น้องชมพู่เขาอยากจะช่วยเรื่องทำบุญหนึ่งร้อยวัน เข้าใจ อคติ โดยได้มีการตอบแชทข้อความว่าถามจริงเถอะ ดูไม่ออกหรอคะ เรื่องนั้นไม่รู้ อีกคนได้ตอบว่าเรื่องอะไร อีกคนได้ตอบว่าแต่จะเอาเรื่องนี้ ใครไม่บริจาคก็ตอบว่าโดยเปิดรับบริจาคโดยที่พ่อกับแม่น้องไม่รู้เห็นด้วย อ๋อครับ อันนี้เอาตามศรัทธาเลยนะครับ ท่านไหนไม่สะดวกไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะช่วยโอนเสร็จ บอกยอดโอนมาผมจะแจ้งว่ายอดรวมทั้งหมด ให้เพื่อนๆรับรู้ด้วย ว่าได้เท่าไหร่ผมจะเอามาใช้เท่าที่ใช้จริงๆ ถ้าเงินเหลือ จากนั้นผมจะมอบให้แม่น้องชมพู่นะครับ เพราะผมเองจะได้สบายใจด้วย เพราะงานนี้ผมทำเพื่อช่วยแม่น้องชมพู่ครับ ไม่ได้มาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองครับล่าสุดแอดมินเพจกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่เปิดรับบริจาคอ้างว่าจะเอาเงินไปทำบุญหนึ่งร้อยวันบ้านน้องชมพู่ แต่เปิดรับบริจาคเข้าบัญชีตัวเองแบบนี้ก็ได้หรอ น่าสงสารน้อง ขนาดน้องเสียไปแล้วยังเป็นเครื่องมือให้พวกนี้ทำมาหากินกันอีกนะเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวดังกล่าวพ่อแม่น้องชมพู่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชาวโซเชียลทุกท่านจงมีสติ และใช้วิจารณญาณในการอ่าน ถ้าใครอยากทำบุญ ก็ติดต่อกับแม่น้องชมพู่เองโดยตรงจะดีกว่าครับชาวเน็ตทีมลุงพลรวมตัว ฝากถึงตำรวจที่ดูแลคดีน้องชมพู่ สังคมยังคาใจ มาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วหายเงียบไปเลย ความคืบหน้าสำหรับการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวของลุงพลและป้าแตน จากพลังน้ำใจของเหล่าบรรดาผู้ใจบุญที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือล่าสุดนั้นวันที่ สิบ สิงหาคม ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร บ้านของลุงพล ยังคงเดินหน้าก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างห้องน้ำ ก่ออิฐขึ้นมาสูงราวๆ หนึ่งจุดห้า เมตร มีการใส่โครงประตูส่วนในบ้าน มีการทาสีเสร็จทั้งหมดเป็นสีโอโรส ตัดด้วยสีน้ำตาลแดง รวมทั้งเสาบ้าน เหลือเพียงเสากลางบ้านที่ต้องรอทาหลังสีรอบบ้านแห้ง จากนั้นจะต่อด้วยการทำห้องน้ำและทาสีภายนอก ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว คาดว่าคงไม่เกินสัปดาห์นี้ สำหรับเกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้รวมทั้งเงินทองต่างๆที่มีเข้ามาให้ ตอนนี้เริ่มมีเยอะเกินไปแล้ว จึงประกาศงดรับสิ่งของช่วยเหลือ ตอนนี้ลุงพลบอกว่าตนมีสิ่งของต่างๆครบหมดแล้ว ซึ่งอะไรที่เกินตัวก็คิดไว้แล้วว่าอาจจะเอาไปให้ศูนย์เด็กเล็ก หรือคนที่เขายังไม่มี แต่ก็มีคนทักมาว่าเป็นห่วง คนที่มอบให้จะเสียน้ำใจ ตนขอขอบคุณ ขอยกมือไหว้ ตนได้ทุกอย่างครบ ตนคิดว่าหลังจากนี้จะเป็นคนดีของบ้าน ของครอบครัว การมีคนดีจำนวนหนึ่งคนมีประโยชน์มากกว่าคนไม่ดี ดังนั้นความเป็นคนดีจะมีค่า ตนคงใช้จุดนี้มาตอบแทนคนอื่น ที่เชื่อมั่นครอบครัวตน เพราะตนไม่มีเงินมีทองไปตอบแทน ในส่วนของโลกออนไลน์ทางแฟนคลับของทีมลุงพล ซึ่งเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาร่ายยาวความในใจว่า ผมในฐานะทีมลุงพลอยากจะฝากถึงตำรวจที่ลงมาดูแลคดีน้องชมพู่ ถ้าพวกคุณยังไม่มีหลักฐานที่จะจับตัวคนร้ายได้ ออกมาแก้ข่าวด้วยนะครับ ทางเรายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะจับใครได้ พวกคุณควรจะมาแก้ข่าวนะครับ อย่ากล่าวหาคนที่บริสุทธิ์ที่ยังไม่มีหลักฐานว่าผิดเพียงเพราะพยาน ควรมีหลักฐานดีๆ นะครับ ก่อนที่จะกล่าวหาใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่มาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็หายเงียบไปเลย สังคมก็คาใจอยู่นะครับ คนที่เขาช่วย และสังคมจะไม่ได้ว่าลุงพล คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยมีแต่คนช่วยเหลือ คุณตำรวจควรจะมาแก้ข่าว หาหลักฐานให้เพียงพอ ค่อยออกมาบอกว่า คนนั้นคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย เป็นผู้ต้องหา ควรจะหาหลักฐานจากลายนิ้วมือ และผลตรวจดีเอ็นเอตามร่างกายหรือเสื้อผ้าหรือรอยเท้าที่อยู่ใกล้น้องชมพู่ ควรจะหาให้ละเอียดนะครับ ถ้าหลักฐานยังไม่เพียงพอตำรวจไม่ควรจะกล่าวหาใครลอยๆนะครับ โดยที่ยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นว่า คนนั้นคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย หลายคนเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ตำรวจเลือกที่จะสงสัยลุงพล เช่นนะแต่บอกว่าไปนครพนมไหนหลักฐาน กล้องวงจรปิด ตามสถานที่ ที่น้าแต่ไปพยานที่เห็นและก็กล้องวงจรปิดตามปั๊มที่น้าแต่เติมน้ำมันไหน คนนี้ทำไมไม่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าเป็นทางสาวิตรี การที่จะค้นบ้านหรือรถใครสักคน การที่จะค้นบ้านใครสักคนไม่ใช่เพราะผู้สูญเสียบอกว่าสงสัยลุงพลแล้วมาค้นได้เลย ก็ต้องมีหมายศาลนะครับ ก่อนที่จะไปค้น มีหลักฐานที่น่าสงสัยและมีหมายศาลก่อนค่อยค้นได้ คนมั่วสามารถแจ้งความได้เลยนะครับ โดยชาวเน็ตต่างได้แสดงความคิดเห็นกันว่า อันนี้เห็นด้วยอย่างแรงครับ ที่อีกฝั่งไม่ค้นไม่สงสัยเหมือนเกรงใจแถมรวมหัวชี้เป้าว่าสงสัยอีกฝั่งงงมาก สื่อหรือตำรวจไม่สงสัย ยิ่งกล่าวหาเอ่ยส่งจดหมายเอ่ยลุงพลจะยิ่งมีคนเมตตาเห็นใจ ผีสางเทวดาก็เห็นจะให้รางวัลที่หนึ่งอีกด้วย ถ้าไม่มีสื่อหรือ เอฟ ซี ลุงป่านนี้ลุงโดนจับแพ้แล้วแหละ แต่สื่อก็ยังติดตามอยู่และอีกอย่าง เอฟ ซี ก็เยอะก็เลยไม่กล้า กลัวกระแสสังคม ถูกต้องเลยค่ะ สงสัยแต่ไม่มีหลักฐานก็ควรจะออกมาแก้ข่าว ใช่ค่ะ อยากให้คุณตำรวจสืบดูจากกล้องวงจรปิด เพราะตลอดเส้นทางก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ก็แปลกใจทำไมคุณตำรวจถึงไม่สงสัยหรือคุณตำรวจทำตามแม่ที่คอยบอกสงสัยลุงพล ทุกวันนี้จับคนร้ายไม่ได้สักทีเพราะครอบครัวทำหรือเปล่าถึงได้นานขนาดนี้ เราแค่นิมิตนะขำๆค่ะ เอาแล้วไง พุ่งเป้า น้าเสริมคือคนร้ายตัวจริงหรือไม่ จากกรณีน้องชมพู่อายุ สาม ปี ที่สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนไปพบอยู่เป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามคงจะต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้อัปเดตเกี่ยวกับคดีดังกล่าว โดยได้ระบุข้อความว่า คนในทีมอุ้มถูกกันเป็นพยาน งานนี้หวยใกล้จะออกแล้ว ในโพสต์ดังกล่าวได้มีชาวโซเชียลได้ออกมาเผยอีกครั้งว่า คนที่เป็นคนร้ายตัวจริงนั่นก็คือ ผู้ช่วยนั่นเอง นอกจากนี้โพสต์ดังกล่าวยังระบุอีกว่า จากเหตุการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าน้าเสริมนั้นเป็นตัวตั้งตัวตีในอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนป้ายไล่หมอปลา การมีพิรุธต่างๆ จนทำให้พุ่งเป้าไปที่น้าเสริม โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ฮะ น้าเสริมอะหรอ หวยจะออกตอนกี่โมงคะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ แผ่นดินไหวในใจผู้ช่วย ดีใจดีใจซ้อมก่อน เลขที่ออก สมรู้ร่วมวางแผนใช่ปะ โดยล่าสุดทางเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณออยศรีและผองเผือกได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ไว้ว่า ข่าวน้องชมพู่นี่เราต้องก่อติดอะไรอีกต่อไปไหม หรือเรารอดูแถลงข่าวก่อนค่อยคิด แต่มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แค่คิดก็เบื่อละ ที่ติดตามนี่หลักๆไม่ใช่คดีมันน่าสนใจ เพราะการสืบค้นผ่านสื่อในคดีนี้มันให้ความรู้สึกปลอมจากผู้เกี่ยวข้องเยอะมาก ไม่ได้สนุกกับการค้นหาความจริงสักเท่าไหร่ แต่อยากให้คนร้ายที่สร้างความปั่นป่วน จนต้องใช้งบแผ่นดินที่เหมือนจะสิ้นเปลือง กับความพูดกลับไปกรอกมาของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถ้าหากคนร้ายไม่ได้ก็ต้องเอาผิดต้นเรื่องที่ปล่อยปละละเลยเด็กจนเกิดเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ไม่พอทุกอย่างยังสร้างความวุ่นวายครั้งนี้มากมายให้สังคมสับสน ต้องรับโทษ นอกจากนี้คุณออยศรีได้ตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตอีกว่า บางครั้งก่อติดมา เก้าสิบ วันตำรวจอาจจะทำงานในทางลับยากก็ได้ ต้องถอยคนละก้าวบ้าง มันจะได้มีทางเดินให้ตำรวจทำงาน แล้วต้องไม่ไปกดดันว่าออกมาต้องแบบนั้น ต้องแบบนี้ ถ้าออกแบบนี้จะเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ฮัลโหล ดิดนิ้ว ไม่มีใครรู้ความจริงสักคนค่ะ แต่ถ้าคนร้ายมันเก่งโคตรจริงๆ ก็อย่างว่าพ่อแม่ต้องเรียนรู้กฎหมายข้อนี้เผื่อบางทีกฎหมายข้อนี้แหละ จะเปิดปากพ่อแม่ได้ว่าใครทำอะไร โดยชาวเน็ตต่างได้แสดงความคิดเห็นกันว่าไม่ปลอมแน่นอนกลุ่มพวกคนชั่วมันแค่ต้องการหาเงินจากบริจาค แล้วมีอย่างน้อยอีกสองตัวทำมากกว่าอุ้มที่ตกลงกันไว้ แล้ววางแผนใส่ความใครสักคนที่มีจุดอ่อนให้ตีง่ายๆ ก็แค่นั้นอย่าลืม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะกรอกหูชาวบ้านตัวไหนก็ได้ที่มันคลุกคลี ส่วนอีกคนนึงมีเพื่อนสนิทในหมู่บ้านแค่ สองถึงสาม ครอบครัว กลุ่มคนชั่วมันคิดว่าแน่จะตบตาตำรวจอีกไม่นาน ยกเข่ง ใจอยู่ทีมลุงพลนะ แต่ลึกๆกลัวเป็นเหมือนคดีสมพงษ์เลือดทหารคนขับแท็กซี่ที่โกหกคนทั้งประเทศว่าเก็บเงินชาวต่างชาติได้ คนมอบทั้งโล่ ทั้งใบประกาศนียบัตรให้ แม้แต่กระทั่งนายกอภิสิทธิ์ จนไปออกรายการตีสิบของคุณวิทยวัฒน์เมียเก่า เลยไปแฉและเผยท่าแท้ว่าคุณสมพงษ์ชอบลวงโลก กลัวเป็นอย่างนั้นจริงๆ กลัวคดีพลิก คดีนี้ผู้สูญเสียไม่ค่อยให้ข้อมูลหรือให้แต่เจ้าหน้าที่ไม่เปิดเผยออกสื่อ สุดท้ายถ้าหลักฐานเอาผิดคนลงมือไม่ได้ คงต้องดำเนินคดีปล่อยปละละเลยเด็กให้ถึงแก่ตัวตาย ถ้าทำได้นะ ข่าวก็คือข่าวหาข่าวมาออกตลอดเพื่อเรียกกระแส พาให้ตำรวจงงไปด้วย ดูรวมๆแต่แรกก็รู้ละว่าใครน่าสงสัย วางแผนกันมาดี อำนาจมืดมี ทำกันทุกคน แต่ลุงพลแกไม่เอาด้วย น้องตายเพราะครอบครัวแหละ แม่มันก็หลุดออกมาว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิด มันรู้ตัวว่าทำไร มันเลยจัดการเก็บหลักฐานเกี่ยวกับตัวมันหาแพะหาคนช่วย ต้องการกำจัดออกไป แต่ก็ทำไรลุงไม่ได้ ตำรวจเขาเช็คหมดแล้วลุงพล ไม่งั้นก็โดนนานละ ที่มันนานเพราะตำรวจเขาจับตาดูอยู่ว่าใครหลุดเยอะที่สุด และตอนนี้พ่อกับแม่ใกล้เต็มทีแล้ว ตั้งแต่สาบานหายกันหมด น้าแตน้าเสริมปิดปากเงียบ กลัวหลุดแบบแม่สา ตาชาญยังหลุด แต่เข้าใจว่าปกป้องกัน แต่หนีความจริงไม่พ้นแน่